ก็ให้เลือกเอา
เย่เมียผู้ใหญ่บ้านนะ เย่ยุ่งนะอู้ เราไปแล้ว ถ่ายรูปแบบเดียวกันเบิดเลย
ก็กดออกก็เก็บไว้ภาพ
สวยงามสวยงาม บ่มีหยังดอกพี่น้อง มีแต่วิวเด้อมาให้เบิ่ง
ภูเขา ภูเขาทะเล
ภูเขา ภูเขาทะเลสวยๆนี่ นี่นิ่งมากเลยสวยสวยบาปเลย ถ่ายได้เจ๋วมากเลยนี่
ถนนเรียบแล้วไง
อืม เตียถนนมันอันนั้นมันน่ะ คึกคักคึกคักคึกคัก
อืม
เบิ่งบ้านเมียงเขาเด้อพี่น้องเบิ่งบ้านเมียงเขาเด้
ซันทรม ในเมืองในเมืองไอ้ไอ้นี่ที่เป็นลาดค่าเป็นอหย่างเนี่ยแถบเนี่ยซันทรมของเขาเนี่ยแค่นี้แหละ
อ แม่นบ่ อ๋อแค่นี้เลยแม่นบ่
<laughs> เออเจาะนี่แหละ
โอ้อันนี้เราเซ็น
เอ
เป็นตาฮัก
อ มันมันคูสิลีดีว่ะ
ไอ้คะแนนสุดเส้น
เออ
เนาะ
ไอ้กลันสู้สุนยังไงกว่านะ
นะเออ
เออนี่มันเป็นเมืองอันนี้แล้วมันก็เป็นยาวภูเขาทะเลไปสินะ
มองดูพุ่นน่ะพี่น้อง สวยบ่ ฝั่งนี้คือภูเขานะคะ
ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย
ยายต้อยสิหมุนคอยหมุนเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
ฝั่งนี้คือทะเลเห็นบ่ นี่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  ฝั่งนี้คือทะเลนะคะนี่นี่ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ ฝั่งนี้คือทะเล มันมันคูสิลีดี สวยมากดิสวยมาก บ้านเมืองเพิ่นเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องแล้วก็สะอาดจ้ะ ยายต้อยมักนำ สนามหญ้าหน้าบ้านทางทางถนนหนทาง มันบ่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว สะอาดหูสะอาดตา
นี่โรงเรียน
ในโรงเรียนเด้อพี่น้องนี่เด้อเบิ่งบ้านฝั่งนี้มันสวยเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่
ปวดหูเลยมันเย็น
อืม
เห็นบ่ โรงเรียน
เป็นโรงเรียนขั้นนั้นก็เป็นโรงเรียนตามบ้านนอกเข้าประมาณนั้นน่ะอันนี้คือบ้าน
โรงเรียน
อืม
นอกเขาได้นี่นะ
นี่บ้านนอก
บ้านนอกบ้านนอกขนาดบ้านนอกนั่น
นี่บ้านนอกค่ะ
บ้านนอกมีแต่หลังใหญ่ๆอ่า
นี่บ้านนอก นี่มันนี่มันมันงามอีหลีพี่น้องมันอยู่แบบ ธรรมศาสตร์อะอยู่กับธรรมศาสตร์อยู่
แล้วก็เงียบสงบ
เห็นบ่เทิงภู
บ่พลุกพล่าน
รถก็น้อยๆ
มันก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
มัน เบิ่งดูพุ่นน่ะ อยู่กับธรรมศาสตร์เบิ่งดูสวย เจ้ถ้าไปเบิ่งอยู่ในคลิปเด้อ
สิงามคักนะ
เออ สิสวย
นี่ทะเลชายทะเลมาตะกี้เนี่ย
นี่ทะเล นี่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 ฝั่งทะเลเด้อนี่เด้อ
อืม
เห็นบ่โอ้ย ได้มักขนาดเลยเบิ่งเลย โซเฟอร์ก็สวยสวย <laughs>
แล้วพ่อในล่างผมเป็นบ่ป่า
เราล้างแต่เราบ่ได้สระ
ก็คือบ่ได้ใช้ยาแชมพูสระไงใช้น้ำล้างอย่างเดียว
แล้ววันนี้ต้องเขาต้องไปทำอะไรอีกมั้ง
สวยบ่พี่น้อง